สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับ ช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ก็ต้องบอกว่าในส่วนของผู้ประกันตนนะครับ มาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ ก็มีการโอนเงินให้สำหรับผู้ที่นะครับอยู่ในมาตรา สามสิบสาม สิบหก จังหวัดนะครับผมนะ ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตข้อมูลกันนะครับ ส่วนใครที่นะยังไม่ได้รับนะครับ ก็ผูกบัญชีพร้อมเพย์ให้เรียบร้อย ทางด้านของประกันสังคมเนี่ยก็จะมีการทยอยโอนเพิ่มเติมให้สำหรับผู้ที่แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้มาพูดถึงในส่วนของมาตรา สี่สิบ เนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีไฮไลท์อีกหนึ่งคำถามที่สำคัญสำหรับหลายท่านที่อยู่ในพื้นที่ ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้ม เป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะครับ แล้วก็ดำเนินการตรวจสอบผ่านทางด้านของเว็บไซต์ของประกันสังคมเรียบร้อยแล้วเนี่ย ปรากฏว่าไม่ได้รับสิทธิ์ ซึ่งก็มีคำถามนะครับ พิมพ์ถามไปให้กับทางด้านของเจ้าหน้าที่นะครับ ที่ดูแลเพจ Facebook สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานได้ตอบนะครับนะ มีข้อมูลไฮไลท์อย่างไร แล้วก็ถ้าเราจะดำเนินการต่อต้องทำอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่นำมาแบ่งปันกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อความกันนิดนึงนะ ในส่วนของการที่สอบถามนะครับ ที่สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะครับ สมัครนะครับ มาตรา สี่สิบ ตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด นะครับ โอ้ ปัจจุบันก็ปีนะครับ เขาเรียกว่า หกสี่ นะ ก็หลายปีแล้วนะ แล้วก็ส่งเงินสมทบนะครับ ล่วงหน้าถึงเดือนกันยายน หกสี่ นะครับ วันนี้เนี่ยนะครับ เช็คสิทธิ์ขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์เป็นเพราะสาเหตุอะไรเหรอครับนะครับ วงเล็บเกี่ยวกับชื่อสกุลหรือเปล่านะครับ พอเปลี่ยนชื่อสกุลนะครับ ต้องไปแก้ไขหรือยังไงแล้วจะได้รับสิทธิ์ไหมครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นลักษณะที่สอบถามเจ้าหน้าที่ไป เนื่องจากด้านของการสมัครก็ดี หรือการส่งเงินสมทบนะครับ ก็อยู่ในเงื่อนไขชัดเจนนะครับ อ่ะ เจ้าหน้าที่ก็มาแบ่งปันข้อมูลนะ จากสำนักงานประกันสังคมนะครับ กระทรวงแรงงานก็บอกว่า เรียนผู้ประกันตนนะครับ กรณีเงินเยียวยาของรัฐที่จะโอนเงินให้ผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์และผูกพร้อมเพย์ธนาคารด้วยเลขบัตรประชาชนนะครับ ชื่อสกุลของผู้ประกันตนในฐานะข้อมูลประกันสังคมกับฐานข้อมูลนะครับ ทะเบียนราษฎร์ต้องตรงกันนะครับ ระบบจึงจะตัดจ่ายเงินให้ได้นะครับ หากมีการเปลี่ยนแปลงชื่อสกุลนะครับ ก็จะต้องเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงของผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ตามแบบนะครับ สปส หนึ่งขีดสี่สิบทับหนึ่ง สามารถยื่นเรื่องขอเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงได้ที่สำนักงานประกันสังคมพื้นที่ที่สะดวก ยกเว้นสำนักงานใหญ่บริเวณหน้ากระทรวงสาธารณสุขขอบคุณค่ะอ่ะอันนี้ก็เป็นลักษณะ ที่แจกแจงนะให้กับทางด้านของผู้ประกันตนนะได้รับทราบถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับทีนี้เนี่ยนะครับในเรื่องของการแจ้งข้อมูลเรื่องของการเปลี่ยนแปลงชื่อนามสกุลเนี่ยคงไม่ยากนะครับหลายท่านก็มีคำถามต่อว่าเอ๊ะการเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะครับตามโค้ดรหัสนะของเอกสารคือสปส หนึ่งขีดสี่ศูนย์ทับหนึ่งเนี่ยมันมีหน้าตาแบบไหนอย่างไร แล้วเราต้องไปเอาที่ไหนอย่างไรนะครับคลิปนี้ก็ขออนุญาต นะลงรายละเอียดแล้วก็แบ่งปันในเรื่องของเอกสารตัวนี้เพื่อให้ท่านได้เห็นภาพว่าในส่วนของการเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงเนี่ยมันมีหน้าตาแบบไหนนะครับมีคำถามอย่างไรนะเพื่อให้ท่านได้นะทำความเข้าใจแล้วก็เห็นภาพนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ในส่วนของตัวเอกสารเนี่ยนะครับก็จะเป็นแบบฟอร์มนะซึ่งเดี๋ยวยังไงผมเอาลิงก์นะครับแบบฟอร์มที่เรียกว่าแบบแจ้งการเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงการเปลี่ยนแปลงนะครับทางเลือกนะการจ่ายเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เราจะต้องดำเนินการโดยรูปแบบเนี่ยนะครับหลายท่านก็มีคำถามเหมือนกันนะนะครับว่าเอ๊ะเราจะต้องดำเนินการกรอกข้อมูลแบบไหนนะครับมาดูหน้าตากันนะตัวนี้เป็นเอกสารนะครับสปส หนึ่งขีดสี่ศูนย์ทับหนึ่ง ในกรณีที่มาตรา สี่สิบ จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงชื่อนามสกุลแล้วนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงเอกสารใบนี้ก็สำคัญที่จะต้องดำเนินการด้วยนะครับสิ่งที่จะต้องมีนะครับก็จะมีเรื่องของนายนางสาวนางแล้วก็อื่นๆนะครับอันนี้ก็ต้องติ๊กนะครับแล้วก็ใส่ชื่อนามสกุลนะครับว่าชื่ออะไรนะนามสกุลอะไรนะครับก็ใส่นะนะครับ เลขประจำตัวประชาชนนะครับนะก็ต้องใส่สิบสามหลักเกิดวันที่ไหนเดือนไหนพศไหนนะครับก็ใส่ให้เรียบร้อยอันนี้คือใน part ของข้อมูลนะ ต่อมาครับมีความประสงค์จะเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงดังนี้นะครับอ่ะมาดูว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลเดิมเนี่ยนะครับเป็นอะไรข้อมูลที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นแบบไหนนะครับเอกสารแนบมีไหมนะครับถ้ากรณีที่เราเปลี่ยนชื่อนามสกุลเนี่ย นะครับหรือเปลี่ยนนามสกุลก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเราก็ต้องใส่ข้อมูลนะแล้วก็ติ๊กว่ามีอะไรบ้างนะครับนะอันนี้คือคำนำหน้าต่อมาชื่อนะครับนะแล้วก็ชื่อสกุลนะครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนอันนี้นะครับก็ใส่ตามช่องนะครับนะว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงแบบไหนในส่วนของสำนักงานประกันสังคมที่รับผิดชอบนะครับอ่านะก็มีการติ๊กเปลี่ยนแปลงทางเลือกอ่าอันนี้ข้อที่หกเนี่ยหลายท่านบอกว่าต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงทางเลือกนะเช่นเช่นนะครับยกตัวอย่างว่าข้อมูลเดิมเนี่ยเราลงไว้คือทางเลือกที่สามถูกไหมครับท่านอยากจะเปลี่ยนมาทางเลือกที่สองนะครับท่านก็สามารถติ๊กตรงนี้ได้นะอันนี้ก็เป็นลักษณะที่จะต้องดำเนินการนะครับเสร็จแล้วนะครับข้าพเจ้ารองรับข้อความดังกล่าวข้างต้นนะครับถูกต้องตามความจริงทุกประการอันนี้ก็ลงชื่อของเรานะครับวันที่อ่ะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่ที่จะต้องรับทราบข้อมูลนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับเขาก็มีตัวอย่างให้อ่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่นะครับนำมาแบ่งปัน ให้กับทุกท่านนะครับได้รับทราบถึงในเรื่องของการแจ้งเปลี่ยนแปลงนะครับเพื่อจะดำเนินการนะของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะครับผมนะก็ดำเนินการให้ถูกต้องยื่นนะครับในส่วนของการเปลี่ยนแปลงนี้ก็เตรียมเอกสารตัวนี้นะครับเดี๋ยวไงใครที่ต้องการก็เดี๋ยวผมจะเอาไว้นะครับรายละเอียดในในส่วนของใต้คลิปนี้นะครับว่าด้วยของเอกสารการเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงนะครับเพื่อจะให้ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ เนี่ยนะครับได้รับสิทธินะกรณีที่ท่านอยู่ในพื้นที่ ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้มนะครับแล้วไปตรวจแล้วเนี่ยขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์ก็ถือว่านะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงเพื่อจะได้รับข้อมูลเพิ่มเติมกันนะครับก็ขออนุญาตลงรายละเอียดให้กับทุกท่านเนี่ยนะครับได้เห็นภาพนะว่าเอกสารหน้าตามันเป็นแบบไหนอย่างไรแล้วก็วิธีการใส่ข้อมูลเนี่ยนะครับมันใส่ประมาณไหนนะครับถือว่าเล่าสู่กันฟังแล้วก็แบ่งปันข้อมูลกันนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ